ความดีบ่มีขายเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากได้ก็ต้องเฮ็ดเอาเอง พึ่งผู้อื่นพึ่งได้ชั่วคราวถ้าอยากพึ่งยาวๆให้หันมาพึ่งตัวเองมื้อนี้ก็สิเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่ามื้อนี้เฮามาสี่คนมื้อนี้ มีในพานเวิร์นแยกกันเลยแล้วก็ในพานแล่นในพานปลาเมนในพานปลาเมนมันกันหมดมื้อนี้ แต่เฮาก็สิเลาะตามสายห้วยแหละ น้ำจากดำๆเลยเนาะสิเลาะตามสายห้วยแคบๆแหละ แต่เฮามาเขตเขาบ่ฮู้ทางปานใด สิลองเบิ่ง โอ้น้ำเล็กดำ ดำดำน้ำ เบิ่งเฮาสิเลาะตามแคบๆนั่นแหละ เฮาสิเลาะตามตามจ่าๆเลยพวก การหาอยู่หากินจักสิได้บ่ได้พี่น้องแต่ก็ต้องไปลองเบิ่ง เพราะว่าเฮาเคยไปแหละ ถ้าเฮาบ่ไปก็บ่มีไผหาให้เฮาง่ายๆซะต้องไป หาด้วยตัวเฮาเอง โอ้ โอ้จื้อทางบ่เอ้ย โอ้มีคนมาอยู่แล้วตะกี้นี่ก็ได้ นี่หิงเขาอย่างปูอย่างปลาแหละ มีคนนอนอยู่ชายห้วย ได้ยินเสียงเขาหนึ่งที่ชายห้วยนี่ โอ้นี่แหละนี่แหละที่เทาะตามทางนี่แหละ โอ้จื้อทางบ่พี่น้องเอ้ย มัน มันไม่รู้มันเขาจะเบิ่งซื่อ มันไม่รู้มันนะเบิ่งซื่อ นี่บอลเดียวมีน้ำกินนกมากินมาเลย ยังเปียกอยู่ สามบ่อเลยเปียกนะ นี่ก็จะเป็นลิงเป็นยัง เปียก บกันไปเลยป่ะ แม่นเลย คือสิลิงครับ เอาหลอกทำหวยเนี่ย เอาบนเรื่องทางไปในห้องเลยเลาะทำหวยแล้ว เราจะจ่ายผู้นะ เกี่ยวบักใหญ่ บ่เห็นยังพี่น้องป้าต่อ เรามาตำหวย เริ่มถือยาอดยุ่ง ยุ่งลายหรือบ่ไหว เฮาสิเลาะเบิ่งแถวแลดาน ฝนก็อยากตกโอ้ หมูทอก กัด ใหญ่เลยหมู สี เปียกมันกัด ก็หอกินมากกว่า ยิงตกตัวหนึ่ง มันกินมากกว่า ก็หกขาหกตัวออกมันหมดเลย ตัวนึงตกนี่ จะได้เลยบอกเลย คนมีคนมากกัน เอาสิเลาะตามแดด เลาะเกี่ยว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 ลงบางทีฮอตบอลเลย เบิ่งทำไปเนาะ อยู่กลางดง ถ้าว่าเขาเจอนี่ยามฝนตกมาดักนี่ยิ่งแม่หมูป่า เต็มหมดหมูป่า ฝนตกมันเข้ามา แต่หอยมัน มันหักออก แต่บอกว่ามันนอนคักเลย ถ้าว่าฝนตก มาดักเห็นบ่ ขึ้นต้นไม้ดัก คักเลย ตกแป้นมันเลยบ่ ผ่านก็จะออกยามเช้ากัน ยามเช้า มีหอยหมูน้ำพ่อแต่โน้สายๆเลย พุ่นผ่าน เข้าลง ที่เป็นบอนเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นพี่น้องเอ้ยผู้ใด ขึ้นมาก็แม่นได้สมบูรณ์เพิ่นแหละ เอาให้เบิ่งให้แย่งลูกหลานเด้บ่ให้ทวงให้ถามลูกหลานนะให้เบิ่งให้แย่งมาสี่คน บ่ให้ทวงให้ถามลูกหลานนะให้เบิ่งให้แย่งลูกหลานได้ อืม ไปไปตลอดปลอดภัยแล้วมาหาอยู่หากินให้ซอยมานน้ำหมู่กูแน่ เอา ให้พวกเขาอยู่ดีมีแห้งนะ เฮาก็สิได้คอยกลับลงก่อนพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ได้ บูชาเตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าถิ่นเจ้าทานเพิ่น แต่ว่าในพานแต่ละคนขึ้นมาก็สิเป็นนายพรานน้อยนายพรานใหญ่ก็อย่า ต้องเคารพนับถือป่า เรื่องเชื่อหรือบ่เชื่อก็มันขึ้นอยู่กับบุคคลพี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ให้ว่ากัน เนี่ยเอาก็บูชาบูชาเพิ่น นี่ ผู้ใดขึ้นมาก็นี่แหละมาบูชาเพิ่น นะก็สิคอยครับ เฮาก็บ่ฮู้เส้นทางไปได้พี่น้องเอ้ยอาศัย ไปทางเก่าลบทางเก่า นี่ก็ค่ำแล้วประมาณห้าโมงปลายแล้ว พี่น้องอันกกนี่ มันใหญ่แห่งห้างกินยาก ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ สิเลาะกลับบอนก่อน เลาะกลับ ง่วงก็ห้อง เอามาหอดบอนนะบอนโอ้ เฮ้ยไม่ผ่านเหรอเป็นได้บริมาณยังบ่
บ่บ่
โอ้เนาะ
บ่มันยังเลย
มันเป็นน้ำมันแดดมันหอนบ่รู้จักเนาะ
แดดมันอยากลงยังเลย
อืมมันก็
ลงนี่แหละ
เออ หาเบิ่งผ่านเพิ่นมาทันมาเพิ่นก็โอ้พอแล้วผ่านเพิ่น คือเพิ่นสิการมานะครับเบิ่ง
คืออยู่ เพิ่นออกทางไหนทางนี้
พี่ครับพี่
เป็นการทอเช่
แล่นล้านก็บ่เจอยังเลยเนาะ
บ่บ่
อ๋อเอายามัน โอ้ยกาแฟยามค่ำเลย
เออ เมื่อยเมื่อย
เมื่อยเนาะ อ่ะนายผ่านเข้ามาในรัฐบาล สองคนนะเด้อ โอ้แต่ไปใช้แม่แม่แม่เป็นเรื่องไปแล้วเนาะ มาแล้วมันหอนหิวน้ำเลยมันอ่ะ เด้อมันยางมา เป็นยังไงได้ยังเนี่ย
เมื่อยเมื่อย โอ้ยแต่เดียวก็หอก
อ่าแล้วก็หอกตัวเดียวอ่าผ่านพาเพลินก็มาแล้วมั้งใช้ราชการมาเลย
ว่านั่นนั่นแหล้ว
เดือนแจงเนาะ
ว่ากับบ่แจ้งครับมันกระเทินมาหอดพี่แล้วมาเลยเลย
มาเลย เพิ่นก็ได้กระหอกตัวหนึ่งเขาก็ได้กระหอกตัวหนึ่งโบ้สามารถนัดกันอะไรให้กระหอกตัวหนึ่ง
อืม
พันประเมนเด้อ พันประเมนบ่ว่าบ่ได้ยังพันประเมนยาน้ำก้น
ได้ได้ ได้ได้เฮ็ดบุตรนี่แหละ
เราจะเฮ็ดนี่โอ้ยมาชูเฮาเฮาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดป่ง เฮ็ดป่ง
เอาไปตัดตีใส่กันเนาะ
สุดยอด อ่ะกินสีมือนะพันประเมนมันนี่เฮิงบ่มาร่วมงานเพิ่น พาเพิ่นข้าผู้สาวหน่อย
เขาจะดับผมว่า
<laughs> เมียเมียหายเพิ่นว่าเจ้าลาบ่ยอมบ่ยอมบ่ตัวเองอยู่ลุ่มหมู่เนาะยังหายเมียแม่นบ่ <laughs> พันประเมน <laughs> อ่ะกินสีมือเพิ่นลาบกับเหาะถ้าลาบต้องแกงมันพันประเมนเนาะ
หามีหีบมาหามีหีบมา
เฮ็ด อืมบ่ยาก
หีบมาให้คอยก็ได้
แม่นี่แห้งเลย จะสิหอดใส่ตาย
โอ้ต้มผีอายเนาะคักอลีเด้
เบิ้ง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 
เดี๋ยวเพียก็เหาะ เมื่อตอนนั้นนะ
งำหมดเลยนะพอดอบเนาะ หมดเลย จะมันมั่งเนี่ยว่าจะสิได้ลายบ่ได้เฮ้ย
บ่พักเลยงามเลย
หมดเท่านั้น
เอาเร็ว
เสียมันจะตายแล้วตก เป็นบ่เห็น เดียว
ตายดี
โอ้ย
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เด้อมือเด้อ
อืมอืม มาเด้อ
พ่อนะว่า
โอ้ คักคักคัก
ดูนี่ได้มา
อืมผ่านปลาเบนมันเนี่ยบริกินซีมือเพิ่นเฮงล่ะ
โอ้วันประหลาดกับเมานี่ย่างบ่ได้เที่ยงเด้อขาเด้อ
โอ้ย จะว่าบ่
ขาขาหนึ่งไปทางข้างขาหนึ่งไป เออมา
อืมบ่อยากเนาะ
จบบุรวยเลยบาดนี้
โอ้เนาะเพิ่นนี่ก็อยากจังน้อยก้อนนี่กินกันกินกันพี่น้อง
ภรรยาอยากมาผมบ่ให้มานำครับมาเธอมาปลูกมาแล้ว
อืม
เธอก็สิปวดอยู่ดอกของมันหลายอย่าง
มี มีพาดแล่นมากเหมือนพาดแล่นก็บ่ได้ดอก
ว่ายังมาปลูกมันนั่นแหละ
อืม
ยังมาปลูก ถึง
เพิ่นก็เมื่อได้คืนหนึ่งพอดีเพิ่นก็ทู้ไทยมานำกันเองเนาะในใจมัก
แม่นแล้ว
เอา
มา มาก็มาให้ตัวเองเนาะ
อืม เอาผ่านประเมินจัดการ
ให้ปวดเลยเนาะ
อืม
อ๋อใช่โท
เราก็หา
สมัครคักแท้ โอ้ ผู้ใดกินบ่ได้บ่ได้มันบ่ธรรมชาติเนาะ เอากิน <coughs> โอ้บางม่วงใช่เด้บางม่วงสุกเด้
อืม ของ
นี่มันสุกมันว่า
คือว่าค่อยหอยไหวเนาะ เพิ่นนี่ก็คันเพิ่นกินนี่ก็อืม
จงให้พอดอด จงให้พอดอดบ่ดอดบ่กินกินหมอง
นั่นแล้วเว้ย คนเฒ่ามักเครื่องหวาน
แบบมาคนเท่าหน่อยเนาะ <laughs> มามาไปนอกมากินข้าวตอนแรกมันนี่อยู่เฮือนในช่องมือมาอีกแล้วก็ผ่านพาเพิ่นมันนี่พิเศษแน่มีผ่านป้าเหม็นมาร่วมงานมันนี่
เอาติดตามชมเด้อ
เออ สุดยอดเนาะ
เอฟซี ให้
ของแท้แต่ว่า
สุดยอด
อืม
เป็นห่างเหินวงการเหิง
อืม
อืม
เติบ
สุดยอดไว้ออน นั่นบ่ล่ะ
อืม
อ๋อ โอ้ผ่านเกือบชวนลง ไปใส่เป็นปรากฏบ่ไปเนาะ
คนละสาย
คนละสายเนาะ สายบกกับสายหนามเนาะ
สายพันธุ์
อืม
สายหนาวสายโผล่เว้ย
เดี๋ยวเอาข้าวเจ้าก็มีหรือว่าข้าวคำมันเนาะมันข้าวช่วยเนี่ยข้าวคำเลย ก็ได้พอดอนนะ
อ๋อ
เอาเด้อ
เอานะ
กินไหน
พาแล่นพาแล่นเอาเลย
กิน
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเงินมาลิน
หืม
เงินมา
บดอ่ะ
ลงไปก่อน
บดอ่ะ
ใช้หมด ยังเลย
ของ
เฮ้ย โอ้ยหอยจนเถิดหมดนะอืม
เอาแล้วหมูหอยแม่เนาะ
อืม เดี๋ยวลงมาหาบรรยากาศดอก
อืม
โอ้เต็มกระสามเลยก็หอกสองตัว อืมเอาคำมันใหญ่ก็จักบาทเลยเขามีแห้ง
แบบตาตีเนาะ
อืม อ๋อใช่โทษลาบนี่คือเขา
นี่ยังมาเขือแข็งเนอะ
กรอบคักอะไรได้แซ่บได้หอยมะเขือได้ ขอมาก
เอาแล้วป้าหลักหอกปลากระหอกซองโตเลย
สมควรเนาะเออถึงเนาะ
เออเหี่ยวมันเลย เอาได้เอาได้หมูมดได้เนี่ย
อืม กะเพราเดี๋ยวน้อยก็จะกิน
เนี่ยความสุขของคน
อืม
ชีวิตไปชีวิตมันเด้
เอาได้เอาได้
นั่น นั่นน่ะเนาะ
ของขักขึ้นกับผู้มัก
อืม
นั่นน่ะ อืม
เอาคนกินแล้วมาอีกเนาะ กินเอ็มนะไปไป
แค่กูเถื่อบ่ผ่านดอก
อืมนี่เพิ่นนะกันครัวแหละมันนี่เพิ่นมาคำบ่ตีเพิ่นเนาะมันนี่ก็ละ
คำเว้ย
เอาให้ตัวได้อีกบาทหนึง
ยังบ่มี
อืม
ยังบ่มีจะอยู่ใช้หมอ
เฮ้ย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 รุ่มเลย
เออ
มีดำๆหนึ่งตัว
เด้อหม้อนั่นมีดำๆ
ไปเลยมันยังก็ขึ้นเนาะ หักไปตั้งหาหกตัวคนนี้
หกโตโต
ใช้คือเห็นแต่หา
ตัวนี้เราอยากจะจอยเนาะ
หกอืม
สองสี่หกก็ได้รุมมาเลย
เออหกป้าตัว
เนี่ยนะมัดเป้นะเลยบ่
เฮ็ดอมคักขนาดว่าจัก
โอ้กินดาบกระหอกเลยคอยหอกบ่ได้ไหนเนาะ คักลีเนาะ นี่แน่ กินดาบกระหอกแล้วกับป้าตัวจักชีวาทำได้ในความสุขเนาะ
บ่แล้วมัน
บ่จักอะไรเว้าเลย
เพิ่นสายป่าเพิ่นก็ต้องพักผ่อนนะกลางคืนนะ
คักบ่ดังบ่ไผ่เลย
กลางแล้วบ่ดังมันสิต้มกาแฟ
โอ้หนาวเลยห่อนได้
บ่ต้มกาแฟได้
เขาห่มเขายืมเด้อเมื่อเช้าเขาส่งหกโมง เขาส่งนอกหกโมงเช้า
อย่าเห็นได้ก็เห็นแล้วเนาะ
โอ้กินข้าวกินน้ำแล้วอะ
ล้างล้าง
เยี่ยมมันอยู่มานอนน้อยหนึง ดึกๆเขาสิไปหลอกกาเบิ่ง พี่น้องไปกันผ่านมันป้าเหม็นลองเบิ่ง โอ้ตะคำเนาะเดือนไปเนาะ ตะคำเลยไปเลย โอ้เดือนกันนะ เอาในพานเขาก็ตื่นเบิดในหนึ่งสิพานกันไปการตะดึกอยู่บ้าน กินกับพอกระเพาะได้บ้าน อืมปลูกปลูกผักเออเนาะ
ตื่นเขาสิไปเลย เตรียมเลยเตรียมเลย
เดือนจะแก่งเนาะ เอามาแยกกันในพางมันถือมาไป
เขาก็ออกด้านตัวหนึ่งมันมีทางแวกลัวเขาก็โอ้บ่แม่นดอก
ฮะ เออไปเก่ารถทองเก่าแล้ว
เป็นทางเสียสายโบยเด้อ
อ่า
จะไปขวตลอด
ไปขาเด้อ มัดมาแล้ว โอ้จนเมื่อยเนาะ เดือนแจงไงเนาะ เดือน เดือนแจงแห้งเลยเดือน เดือนยังบ่ตก มัดเปพักผ่อนก่อน เอากับการหมาโอ้จนเมื่อยแล้ว วันนี้เมื่อยสิมัดเปนั้น ตื่นตอนดึกเดือนตกที่ว่ากันใหม่เหรอ เอา พัก เดือนมันแจ้งซัดบ่ออกบันไดเนาะ เดือนแจ้งเลย มัดไปเรียบร้อยแล้วก็สินอนพักผ่อนในกลางดงเลยมื้อนี้ นอนสองคนเพราะทีมงานเราสองคนลงทางหลุม ผ่านเวิร์นกับในผ่านแลน นอนอยู่กลางดงเลยวันนี้ กลางดงใหญ่เลยนะ โอ้ยพาเขาจะมัด ยามเช้าๆเขาจะสิเลาะดักแถวนี้แหละแถวลมนะ พอมาเขตเขาบ่ลึงปานใดเมื่อยเติบมันแต่
เมื่อย่อย เมื่อย่อยให้ลังเลย
พอแห้งช้ำอาบน้ำเนาะ
อืมบ่อาบก็ได้เด้อน้ำเด้อ
อ้าย ปุ่นเขาก็เลาะมาแต่หลุมๆมาเนาะ
อืม
ปุ่นเขามาป่าเขาก็เขาก็ดังไผ่ไว้เขาก็ดังไผ่ไว้
ตายตายตาย
เมื่อยนี่แล้วเนาะ เอาขอพักผ่อนก่อนตอนเช้าๆจังว่ากันเนาะ ตอนเช้าอีก นี่ก็เดึกเลย
เช้า
ได้ประมาณสิบสองโมงปลาย